ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneak Run ที เอช นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าในวันที่เราออกไปไหนกันไม่ได้เลยนะครับ ก็ยังไงฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งของ Nike นะครับ ตัวที่ทุกคนถามหากันเยอะมากนะครับ เป็นตัวนี้นะฮะนี่นะครับนี่ เรายังไม่แกะกล่องนะนะฮะก็ยังไงก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็วันนี้ใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย มาเรามารีวิวกันเลยนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งของ Nike นะครับ เป็นตัว Nike Zoom โอ้ยหมุนหลายรอบ <laughs> นะครับ Nike Zoom Air Zoom Alpha Fly นะครับ Next Percent นะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Nike นะฮะ กล่องเนี่ยเป็น ไม่มีฝาพับแล้วนะแบบ เปิดขึ้นมาเลย เป็นกล่องเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาจัดกล่องกันเลยนะครับรองเท้าในกล่องก็จะมีรองเท้านะครับรองเท้า นะแล้วก็ถุง ถุงผ้านะครับ เป็นถุงผ้าของ Nike นะฮะนี่ นะครับ เป็นถุงแบบเดียวกับตัว Next Percent นะครับ เดี๋ยวผมเก็บของในกล่องก่อนละกันนะฮะ นี่ครับ ตัวรองเท้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ชอบนี่นะครับ เป็นตัว Alpha Fly นะครับ ตัวนี้ Alpha Fly นะครับ เป็นตัวใหม่นะฮะ ก็ พัฒนามาจากตัว Next Percent นะครับ ตัวนี้นะฮะ มันเป็นรองเท้า โมเดลเดียวกับ ตัวที่คิปโชเก้นะครับ ที่เขาวิ่งทำลายสถิติต่ำกว่า สอง ชั่วโมงไปนะครับ แต่ตัวนั้นเนี่ย นะครับ ก็เป็น เป็นเหมือนกับ เป็นตัวตัวต้นแบบนะครับ เป็นตัวต้นแบบนะครับ ความสูงของพื้นเนี่ยนะครับ ก็ตามกฎแล้วสหพันธ์ไม่ให้เกิน สี่ สี่ เซนนะครับ หรือ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สามจุดเก้าห้า มิลลิเมตรนะครับ ความสูงของพื้นนะฮะ ความสูงของพื้นนะครับ ตัวนี้มันพิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้ต้องเทียบกับรองเท้า สาม ตัวเลยนะครับ ตัวเนี้ย นะ ก็จะมีตัว ตัวที่เป็น Flyknit นะครับ ตัวเป็น Flyknit แล้วก็ตัว Next Percent นะครับ เรามาว่าด้วยตัวสเปครองเท้ากันก่อนดีกว่านะครับ รองเท้าก็จะเป็น เป็นอะตอม knit นะครับ อะตอม knit นะฮะ ซึ่งมันเป็นผ้า Flyknit ที่ ได้เอาเอาไปอบ นะครับ เอาไปอบในน้ำนะครับ แล้วก็ยืดนะฮะ ยืดมันจะได้ความบางแล้วก็ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นครับอีกนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ นะครับ แต่ว่ามันจะยืดไม่เท่ากับตัว Flyknit ตัวธรรมดานะ เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดู นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี โลโก้นะครับโลโก้เป็นซูสนะครับ พาดตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าถ้าเป็น Next Percent เนี่ยก็จะพาดด้านใน นะครับพาดด้านในตัว Alphafly ในพาดด้านนอกละนะครับส่วนตัวเชือกนะครับเป็นตัวเชือกแบบแบนนะครับแล้วก็จะมีลายเชือกข้างในแบบนี้ นะฮะ ลายเชือกเขานะครับ ตัวรองเท้าเป็น knit นะครับตัวรองเท้าเป็น knit นะฮะ ตรงข้อเท้านี่ยืดได้นะครับยืดได้ยืดตรงนี้นะไม่ใช่ยืดตรงนี้ยืดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน Flyknit ทั่วไปนะครับที่เป็นผ้ายืดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว insole ด้านในเป็นคำว่า just do it นะครับแล้วก็ ที่รองส้นครับก็ไม่หนาไม่หนามากนะครับตัวนี้จะหนากว่าด้วยซ้ำไปนะครับตัวนี้ก็จะหนากว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็น ข้างในเนี่ยจะน่าจะเป็นแบบแผ่น แผ่นยางๆนิ่มๆนะครับที่เสริมตรงปลายเท้าเนี่ยไม่ให้เรา เล็บเราจิกเท้าจิกรองเท้าเป็นรู นะ <laughs> ครับเนี่ยความบางของ knit นะครับความบางของอะตอม knit เนี่ยก็จะเห็นพื้นด้านใน นะครับนี่ผมใส่ดันทรงไว้นะ ถ้าดึงออกมันก็จะเห็นไหมโป่ง นะครับ นะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับข้างเท้าด้านใน ตัวนี้มันจะยื่นออกมานะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายกันว่าทำไมมันถึง ยื่นออกมานะครับ แล้วส่วนตัว ตัวข้างหลังนี่ก็จะเป็นโลโก้ Nike ที่ ออกแนว reflect แสงหน่อยนะครับตัวนี้นะ ครับ ตัวพื้นนะครับเป็น Zoom X นะครับก็ จะเพิ่มพื้น เพิ่มเพิ่มไงเขาเรียกเลยเพิ่ม เพิ่มความหนาของโฟม X ขึ้นมานะครับนี่ นะฮะหนากว่าตัว Next Percent นะครับหนากว่าตัว Next Percent นะฮะ แล้วก็จะมี Air Zoom นะครับมีสองก้อนนะครับสองก้อน นะ แล้วก็จะมีแผ่น Flyplate นะครับคือแผ่นคาร์บอนนั่นเองนะครับ เต็มเท้านะครับเต็มเท้านะฮะ ตัว Next Percent เนี่ยไม่โชว์ <laughs> ไม่โชว์แผ่น Flyplate นะครับตัวนี้โชว์แล้วนะครับ โชว์เลยเต็มเต็มเห็นเต็มเต็มเลยไม่ต้องไปอะไรไปจิ้มแล้วนะ <laughs> นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางที่ ที่เสริมมากับพื้นซูมนะครับ แต่เป็นยางนิ่มนะ แต่ยางนิ่มไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้จะยางแข็ง กว่านะครับแข็งกว่า นะฮะ พื้นเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สีให้ดูรอบๆก่อนนะ ตัวนี้พื้นไม่พื้นไม่เกินสี่ สี่เซนแน่นอนครับแค่ สามจุดเก้าห้า นะครับ สามจุดเก้าห้า ไม่ไม่ ไม่ผิดกฎแน่นอนนะครับใส่ลงแข่งได้แน่นอน <laughs> นะครับ นะฮะ ตัวเนี้ยพื้นโฟมจะเด้งกว่าตัว ตัวเน็กนะตัวเน็กนะ วันก่อนผมทำตกเนี่ยแบบ เด้งแบบโอ้โห เดี๋ยวผมลองทำดูนะ เห็นไหม ความเด้งของเขาเด้งนะเด้งเหมือนลูกบอลเลยอะ เหมือนลูกบอลสูบลมแล้วก็แบบ ให้มันเด้งๆหน่อยนะครับ พื้นซูมพื้นซูม เหมือนเกือกม้าเนาะ <laughs> นะครับเหมือนเกือกม้านะฮะ ด้วยความที่พื้นโฟมมัน เยอะขึ้นนะครับความนิ่มมันก็นิ่มขึ้นนะครับนิ่มขึ้น นะฮะ นิ่มขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วรองเท้าตัวเนี้ยที่เขาทำมา พื้นยางมาตรงเนี้ยนะครับ เน้นพื้นยางตรงนี้ให้มัน ให้มันรับกับ รับกับพื้นที่เราวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ จะจะจะวิ่งลงปลายเท้าซะเยอะมากกว่านะครับ นะฮะเขาก็เลยไม่เน้นตรงส้นเท้านะครับ ตรงเนี้ยนะครับแต่มันนุ่มเด้งจริงๆนะครับนุ่มเด้งจริงนะฮะ มันนุ่มกว่าตัว ตัวเน็กนะครับแต่ความเด้งเนี่ยมันอาจจะจะแข็งเท่ากับ ไม่แข็งเท่ากับเน็กนะฮะแต่มันจะนิ่มกว่านะครับ แต่เขาไปเน้นตรงนี้มากกว่านะครับเน้นตรงตรงปลายเท้ามากกว่า เพราะว่ามีแอร์ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ใครวิ่งเก่งๆก็จะลงแค่ตรงนี้แหละนะครับลงแค่ตรงนี้แหละนะฮะส่วนใหญ่จะไปไปหน้าเท้าปลายเท้ามากกว่านะฮะ Air Zoom นะครับ แต่ตัวนี้ต้องระวังนะครับต้องระวังหน่อยเพราะว่า รองเท้า sneaker หลายๆตัวนะครับที่เป็นพื้นแอร์มาตรงนี้นะครับ ระวังจะไปเตะไปเกี่ยวอะไรนะครับเพราะว่ามันจะแตกนะครับพอแตกแล้วฟีบเลยนะ ตัวนี้แตกแล้วฟีบเลยนะพื้นแอร์เนี่ยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึงนะแต่มันทนนะ มันมันมันเจาะเข้ายากเหมือนกันแต่ว่าต้องบอกให้ระวังไว้ก่อนนะครับเผื่อใครไม่รู้ว่ามันแตกได้นี่ก็จะไปเตะไป เกี่ยวอะไรที่มัน พื้นหลุดพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะรั่วเอานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็วันนี้เราต้องต้องมาเทียบกับ รองเท้าอีกสองตัวสามตัวนะครับสองตัวสองตัวรวมไอ้นี่มันก็เป็นสามไง <laughs> นะครับ ตัวเป็น Flyknit นะครับตัวนี้เป็น Flyknit นะครับ knit รุ่นเก่ากับ ตัว Flyknit กับ Atom Knit เนี่ยนะครับไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม นะฮะ ไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัว Atom Knit เนี่ยเขาไปอบไอน้ำแล้วก็ยืด ยืดแล้วให้มันขึ้นทรงนะครับ ขึ้นทรง นะครับ แต่ตัว Flyknit เนี่ยคือเป็น knit เลยนะครับ มีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ นะฮะแต่ตัว Atom Knit เนี่ยจะระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ ระบายอากาศได้ดีกว่า นะฮะ ส่วนตัวตรงข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยจะเหมือนกันนะ ตรงที่ วางเท้าเนี่ยตรงเนี้ยนะ นะครับ ส่วนเชือกเนี่ยตัว Alphafly เนี่ยจะออกเอียงนิดๆนะครับ เอียงนิดๆนะฮะ ไม่ถึงกับตัว Next Percent นะครับ อ่ะทีนี้เรามาเทียบกับตัว Next Percent กันดีกว่านะครับ นี่นะตัว Next Percent เราจะเห็นได้ว่าการวางเชือกเนี่ยของ Alphafly เนี่ยนะครับจะขยับ มากลางเท้ามากกว่า Next Percent นะครับ Next Percent มันไปข้างๆนะฮะแล้วก็ตัววางซูทข้างๆนี่นะครับ ตัวพื้นเนี่ยสูงกว่า Next แน่นอนครับ หนากว่า แน่ๆเนี่ยเห็นไหม ดูแค่นี้ก็รู้ละ ฝั่งไหน ฝั่งนี้ใช่ไหมข้างเท้าด้านนอก เนี่ยนะฮะ มันมันเพิ่มเพิ่มพื้นซูมขึ้นมานะครับก็เลย หนากว่าตัว Next Percent นะครับ แต่มีแผ่นคาร์บอน เหมือนกันนะครับแผ่นคาร์บอนเหมือนกันนะฮะ นะครับ ซึ่งตัวรองเท้าตัว Alphafly เนี่ย พื้นมันจะทำกว้างขึ้นอย่างที่ผมบอก มองอย่างนี้เห็นไหมมันมันมีเนื้อเกินออกมานะครับ ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันทำไว้รองรับ Air Zoom ด้วยนะครับ ตัว Air Zoom ซึ่งพื้นรองเท้ามันจะต้องกว้างขึ้นนะครับกว้างขึ้น มันจะเหยียบได้เต็มเท้ามากกว่าตัว Next Percent นะครับ คือเหยียบได้เต็มๆมากกว่าแหละเพราะว่าตัวนี้มันกว้างเพราะมันต้องรองรับตัว Air ด้วยนะครับ ส่วนแผ่นคาร์บอนเนี่ยที่ต่างกันก็คือตัว Next Percent เนี่ยแผ่นคาร์บอนความหนาเขาก็จะเท่ากันทุกไซส์นะ แต่ว่าตัว Alphafly เนี่ยนะครับ แผ่นหนาบางเนี่ยจะอยู่ที่ไซส์นะครับไม่เท่ากันนะถ้าเกิดไซส์เล็กเนี่ย แผ่นคาร์บอนมันก็จะบางลงนะครับแต่ถ้า คู่ใหญ่ขึ้นแผ่นคาร์บอนก็จะหนาขึ้น นะครับ จะไม่เท่ากันทุก ทุกไซส์นะครับไม่เหมือนตัว Next ตัว Next จะจะแผ่นคาร์บอนเท่ากันหมดนะครับ ส่วนที่มันต่างกันก็คือ ตัว Alphafly เนี่ย จะจะระบายอากาศได้ดีกว่านะครับดีกว่าตัว Next Percent แต่ ผมเห็นปัญหานักวิ่งหลายคนนะครับ ก็คือน้ำมันเข้า <laughs> นะครับ น้ำมันเข้าตัว Alphafly เนี่ยเข้าแน่ๆ แน่นอนนะฮะ ส่วนตัว Next เนี่ยนะครับ น้ำมันจะไม่ไม่ไม่ซึมเข้านะครับ มันจะไหลผ่านไปเลยนะครับ ซึ่ง มันก็ดีกว่าคนละแบบนะ ตัว Alphafly เนี่ยมันก็จะระบายอากาศได้ดี แต่น้ำก็จะเข้าไปข้างในนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ ด้วยความที่มันมีแอร์เนี่ย เข้ามาเนี่ยมันหนักกว่า ตัว Next อยู่ละนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะฮะ ตัวนี้ตัวผมเอาตัวไซส์ เก้า ยู เอส มานะครับไซส์ เก้า ยู เอส เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักกันนะครับ ข้างนี้ผมเอาดันทรงออกแล้วนะ ชึบ ชึบ นะครับ ไซส์ เก้า ยู เอส หนักที่ สองร้อยสิบสอง กรัมนะครับ ส่วนตัว Next Percent เนี่ย อืม ผมมีไซส์ เก้าจุดห้า นะครับ ไซส์ เก้าจุดห้า นะฮะ ก็พอจะเทียบเทียบได้ละมั้งนะครับ <laughs> ฮะ อ่ะ ลองชั่งดู ตัว Next Percent เนี่ยไซส์ เก้าจุดห้า จะหนักกว่า เออเบาไม่ใช่หนักกว่า ตัวเบากว่า <laughs> นะครับ เบากว่า Alphafly นะครับ เบากว่า Alphafly ที่ไซส์เล็กกว่านะครับ ซึ่งนี่ขนาด Next Percent ไซส์ใหญ่กว่านะ ยังน้ำหนักเบากว่านะครับ แต่พูดถึงความเด้งของมันเนี่ยนะครับ รับประกันได้เลยว่าตัว Alphafly เด้งกว่าแน่ๆนะครับ เด้งกว่ามากเลยทีเดียวนะฮะ เด้งกว่ามากเลยนะครับ มันก็มีข้อแตกต่างกันเนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ แล้วก็มีความเด้ง มากนะครับ แต่ก็มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ เขาก็พยายามลดน้ำหนักที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ก็ได้แค่นี้ แต่ว่ามันก็ถือว่าเบานะสำหรับรองเท้า ไซส์ เก้า ยู เอส หนักแค่ สองร้อยสิบสอง กรัมเนี่ยนะครับ นะ รองเท้าตัวนี้เน้นเน้นลงปลายเท้านะ ไม่ได้เน้นลงส้นเท้านะครับถ้าคือถ้าคุณวิ่งเต็มเต็มส้นเต็มเท้าอย่างเงี้ย มันจะรีดศักยภาพของรองเท้ามาได้ไม่เต็มที่หรอกนะครับ ถ้าวิ่งลงปลายเท้าเนี่ยนะครับ ตัวแอร์เนี่ยก็จะทำงานได้ดี ยิ่งขึ้นนะฮะ นะครับ นุ่มครับนุ่มนุ่มมากด้วยนะครับ คือมันมันตัวตัวซูมเนี่ยมันนุ่มแล้วข้างหลังเนี่ยตัวเนี้ยเด้ง เด้งเด้งมากนะครับ จากที่ฝรั่งเขาใส่รีวิวกัน นะฮะก็โอ้โหโดดเป็นจิงโจ้เลยล่ะนะครับ ดูแล้วดูแล้วมันมันไม่เหมือนรองเท้า บนโลกเลย มันเหมือนกับรองเท้าอนาคตอวกาศเลยนะฮะเด้งเหมือน ก็อะไรๆเด้งเหมือนกับที่ไปเหยียบดวงจันทร์อะ <laughs> นะครับตัวนี้นะฮะ ตัว insole ดึงออกไม่ได้นะรู้สึกจะติดกาวไว้นะครับติดกาวไว้ นะฮะตัวรองส้นเนี่ยนะครับบางกว่าตัว Next นะฮะ เห็นไหม ตัว Next เนี่ยจะค่อนข้างหนานะครับ เพราะตัว Next เนี่ยมันมันจะหนาเพราะว่า ตัวล็อกข้อเท้ามันไม่มีนะครับ แต่ตัว Alphafly เนี่ยมันเป็นหนิบนะครับมันเป็นหนิบมันกระชับอยู่แล้วนะฮะมันก็ ก็จะล็อกได้มากกว่านะครับเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องที่ ทำตัวล็อกส้นเท้าให้มันหนานะครับ ก็ลดน้ำหนักไปด้วยนะฮะ ตัวเชือกก็จะเป็นลายหมากรุกข้างหนึ่งลาย โลโก้ไนกี้ข้างหนึ่งนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของมัน นะครับ ก็ข้อแตกต่างกับ Next Percent คือมันเด้งกว่าแต่หนักกว่านะครับแล้วก็ หน้าผ้าระบายอากาศได้ดีกว่านะครับแต่ว่าน้ำก็ ซึมได้ง่ายกว่านะฮะ ที่มันจะต่างจาก Next นะครับแล้วก็ พื้นนะครับพื้นจะกว้างกว่านะครับเหยียบได้เต็มเท้ามากกว่า Next Percent Next Percent จะ ค่อนข้างเรียวนะครับค่อนข้างเรียวฝ่าเท้าค่อนข้างเรียวนะฮะ นะครับ ข้างในโลโก้ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ นะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Sneak Run ที เอช นะครับก็วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Nike Air Zoom Alphafly Next Percent นะครับหากคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดตกขาดตกข้อมูลตรงไหนนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ